ไปดูไลน์ก่อน นอกเข้าในนอกเข้าใน
อ่า
ไม่ในออกนอกนะเดี๋ยวแหก
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่า
ไปดูไลน์ เนี่ย
อ๋อมาทางนี้ก่อนเหรอครับ
วิ่งมา เนี่ยเข้ามา ปึ๊บ
อ๋อครับ
โค้งนี้คนโค้งต่อใช่ป่ะเราก็ดูทางว่ามันกว้างขนาดไหน แล้วเราก็มองว่าทางออกมีไหมถ้าทางออกมีปุ๊บเราถึงจะเข้า
อ่า
นี่ทางออกยังไม่มีใช่ป่ะทางออกมีแล้วเราก็เข้าเลย
ทางออกคือไปทางนู้นเหรอ
ใช่
อ๋อ
ให้สามารถเห็นทางออกโค้งได้ เนี่ยมีทางออกแล้วเราก็เข้าเลยเนี่ยจุดตัดอยู่นี่เห็นป่ะ
ครับ
จุดตัดปุ๊บ ทางออกอยู่นู่น
ครับ
นี่ มีโค้งต่อ โค้งต่อปุ๊บ
นี่
แทงไป นี่โค้งต่ออยู่นี่ ปั๊บ มองตัด วืบ มองตัด เข้าจุดตัดแล้วมองตัด มองตัดเข้าจุดตัดแล้วมองตัด วิ่งมา เห็นไหม100 เมตร50 เมตร พอ50 เมตรปุ๊บ เจนเกียร์ปึ้ง ปึ้ง จุดตัดโค้งอยู่ตรงกลางเข้าไป วาบ ออก เห็นไหม หลบน้ำนิดนึงนะ วิ่งมา150 เมตร150 เมตร
ครับ
100 เมตร100 เมตร
ครับ
50 เมตรก็เลยจะถึงโค้ง
ครับ
มีลายเกิดขึ้น
ครับ
ลายจุดตัด เอเปกหรือจุดตัดเห็นจุดตัดแล้วเข้าโค้งไป
อ๋อ
แทงขึ้นไปยาวๆเลย เห็นจุดตัดอีกหนึ่งจุดนี่จุดตัดอ้าวเข้าจุดตัด ปึ๊บ โน่นจุดตัด จุดตัดโค้ง ครับ วิ่งเข้าจุดตัด ตรงยาวๆไปตรงยาวๆ จุดตัดโค้งเห็นไหม นี่มีเสาอยู่ด้วยจุดตัดโค้ง เข้าปึ๊บ พลิกเอสอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ ออกจุดตัดปั๊บ เข้าอีกหนึ่งจุดตัด ปั๊บ พลิกอีกทีหนึ่ง ถึงทางตรงโค้งก่อนทางตรงอ้าวเชน
ครับ
แล้วแต่นะแต่ละคันเชนไม่เหมือนกันนะออกกว้างมาหน่อยนึงอ้อมโค้งหน่อยไม่อยากเข้าด้านในนี้
ครับ
ไป วิ่งยาวๆ วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ พุ่งลงมาโค้งนี้ลวงตา นี่เลยโค้งลวงตาเข้ามาถึงตรงนี้ปั๊บ แทงเข้าไปเลย แทงเข้าไปยาวๆแทงเข้าไปยาวๆ ครับ จุดตัดแล้วไปที่จุดตัด ครับ ไปที่จุดตัด ครับ ไปที่จุดตัดอีกที ครับ บาดออกไปหน่อยเห็นจุดตัดอีกหนึ่งจุดไปเข้าจุดตัด ปึ๊บ เป็นเกียร์ปังปังมองจุดตัดมองตัดโค้งไปเพราะโค้งมันลึก ไปโค้งจุดตัดไป100 เมตร50 เมตร ความเร็วเหมาะสมของเรานะ เข้าไปปึ๊ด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  ไป50 เมตร100 เมตร50 เมตรจุดตัด เมียเปิดมองเห็นปั๊บเข้า แทงไปยาวๆ เห็นนี่หนึ่งจุดตัดแทงไปยาวๆ เดินคันเร่งไว้ เห็นไหม ยาวๆไป รอบเข้า ขนาดรถสูงยังมีเลยขูดพื้นอีกเหรอเนี่ย เขาทำอะไรสักนิดนึงก็จะได้ดู ได้ต้องล็อกได้ มองนะมองตัดโค้งไป เดินคันเร่งไป โอเคไหม เดี๋ยวขี่ตาม บีกิฟนะ เปิดตอบ ห้ามลืมนะ เห็นไหมจับเป็นบีกิฟไว้ ลองตัดโค้งไป50 เมตรเห็นไหม